คนนี้รู้แล้วคือคนไหนเคยเห็นที่ขายอยู่อะ ติดกาวดินน้ำมันเอา
อ๋อโอเคก็กาวของเล่นนะ
บูแท็กอะ เออพี่กิตก็บอกไปว่าทุกคนมีหมดแล้วอะ
กรีดเจ้า
ตัวนี้หายาก
คนนี้ค่ะหน้าบุบอ่ะ
เฮ้ย
พี่กรีดหน้าบุบ
เฮ้ย เฮ้ยทำไมบุบอ่ะ เฮ้ยเหมือนโกรธ
หน้าบุบ
แล้วทำยังไงอะ
เกิดจากอะไรอ่ะหรือว่าหน้าเขาบุบจริงๆ
มึงอันนี้ไม่น่าจะบุบจริงปะวะโอ้โห
ไปเกาหลีด่วน
ทำไงอะ ทุกคนบอกว่าไงบ้างอะ นี่สี original เลยเหรอ
แล้วบุบอย่างนี้เหรอ
แล้วทำ
original
original บุบปะ เอ้ยทำยังไงวะ
secret
secret เหรอ บุบกัน
แช่น้ำร้อนหรอโฟโต้ซับ
เฮ้ยหนึ่งบอกว่าอะไรอ่ะบุบอะไรอ่ะ
rare item
ทำไงอ่ะเออทำไงอ่ะ
โฟโต้ซับบอกว่าให้แช่น้ำร้อน
หรือเราเอาไม่เอาดึงดึงหัวออกไปเลยได้ไหมแล้วเอาดันได้ไหมข้างในอ่ะ
โฟโต้ซับบอกให้แช่น้ำร้อน เดี๋ยวเราจะแช่คืนนี้เลยนะชวพร
แล้วหดมาอย่างนี้เลยนะใช้น้ำร้อนอะ
สรุปบุบทั้งตัวเหลวเปลว
เฮ้ยเอาออกได้เปล่า มันดึงหัวออกมาได้ไหมแล้วเราดันหัวได้ป่ะ
เอ้ยอันนี้เพิ่งมาแน่เลยอ่ะอ๋อไม่ใช่อ่ะ
เขาบอกว่า ให้ใช้ไดร์เป่าผม แต่ว่าสีอาจจะละลายหรือเปล่า
เดี๋ยวให้ให้จิ๊บ
เขามีคนบอกว่าอย่าแช่นะคะ
ให้จิ๊บทำให้ดีกว่า หลอกจิ๊บมาที่บ้านแล้วก็
ให้คาซิงไหมเขาบอกให้โทรหาคาซิง คาซิง you see you see this one it's like a
อ่า เจ้า คนนี้คือ
it's like a book you know
บอบอ
เจ้า เจ้าจะมีทุกอย่างที่เป็นลาบูบูมันไม่ได้
หืม ไล่เข้ากัน
ให้โทรถามคาซิง
ข้าว่าโทรโทรหาฮาวเวิร์ดดีกว่าเจ้าของ
เจ้าของค่ายไปเลยแล้วกัน
เจ้าของ เจ้าของค่ะ
ไม่แต่ทำไมมันบุกวะหรือว่ามันแท็กมาแล้วมันแบบแต่เขาก็มาดีนะเมื่อกี้
ไม่ค่ะว่าน่าจะเป็น
ร้อนหรอ
เอออาจจะรอ
หรือว่าแป๊บนึงเขาจะคลายตัวออกมาไหมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
หรือว่ามันเป็น defect
ไม่รู้
ข้าลองดึงจมูกเขาออกมาไหม
เจ้าพูดอีกแล้วเดี๋ยวก็โดนหรอก
อุ๊ย oops sorry
TikTok มันเลิศมันเลิศ
เออ ดึงจมูกออกมาได้ปะวะ
อ่ะชิ้นสุดท้ายของกล่องแรก
มึงมีอีกกี่กล่องเนี่ย
มีอีกกล่อง
เฮ้ยอันนี้น่ารักมาก ขอได้ป้าเพิ่งวันเกิด
เฮ้ย งั้นไม่เอานะที่คุยกัน
อุ้ยไม่เอาอยากได้ฟูก ปวดหลัง ปวดหลังนี่ใครขอของขวัญวันเกิดเพื่อเป็นฟูกป่ะเอาดีๆ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนน้อยหนึ่งดูอันนี้เธอ น้อยหนึ่ง อะไรน้อยหนึ่งบอกว่าเซตม่วง นางเป็นเซตอะไรอ่ะเป็นอะไรอ่ะ เจ้า
นั่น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 
มึงต้องสร้างบ้านใหม่ให้ของเล่นมึงแล้ว
นั่นนั่น
อันนี้หายากไหมอ่ะมียาย่าด้วยนะยาย่าที่เหมือนน้อยหนึ่งอ่ะ ยาเองค่ะ ไทโคโค่ยาย่า box set มียาย่าด้วยแก
สำหรับ เอฟ ซี แบบ hardcore
แกดู กูมาทำอะไรเนี่ย
ก็มาไลฟ์เป็นเพื่อนไง
เจ้าต้องหัดพูดกับเพื่อนคนที่ดูเจ้าอยู่เอง
เราพูดไม่เก่งอ่ะ ฉันเป็น introvert อ่ะ
introvert ที่ร้องเพลงหนักมาก อันนี้ก็เพลงกูอีกแล้วอันนี้ก็เพลงกูอีกแล้วตัดภาพไปอีป้าเจี๊ยบยืนชี้อยู่หลังจออันนี้น้องชอบเพลงนี้น้องชอบเพลงนี้น้องชอบ เออ
อันนี้คือกล่องแรกอ่ะ เจ้า unbox นี่อันเนี้ย
ทำไมข้ารู้สึกว่าข้าต้องกินพอ
เอาอีกแล้ว
โอ๊ยขอโทษเจ้าทำไมฉันรู้สึกว่าฉันต้องพบเจอกับพออีกแล้ววะคืนนี้
ก็อาจจะกินเนื้อเยอะป่ะเมื่อกี้
อาจจะกินเวลาแบบเวลาแปลกๆ
บางทีถ้าเจ้าเหมือนปล่อยตัวเองให้หิวนาน
เออเป็นไปได้
มันก็จะแบบ
เจ้ามีข้าต้องเจอกับพลอย
ข้าเอ้ย เดี๋ยวเราจะจ่ายยาเธอเองนะชวพร
เธอจ่ายยาฉันหน่อย เฮ้ยอันนี้มันดีไปปะวะ
I'm sorry
ทำไงอ่ะเพื่อนๆเป็นยายหนิงไงสวัสดีเพื่อนๆอ่ะเปิดละ เฮ้ยดูย่าดิย่าเองค่ะ มีเสียงร้อยหนึ่งขึ้นมาในหัวเลยอ่ะนี่ย่าเองค่ะ
อ่ะคนนี้ถอยไปยืนนานละ
คือเปลี่ยนที่ให้เพื่อนบ้าง ให้ airtime เพื่อนหน่อยวาย อุ้ยดูดิ จริงๆไอ้คนเนี้ยมันน่ารักนะเว้ยพอมันเป็นแบบ คือน้อยหนึ่งอะแกก็ฉลาดนะแกใช้รูป display แกเป็นสีแดงอะ ซึ่งเวลาแกพิมพ์ปุ๊บมันเห็นเลยอะอืม เราต้องมีบันไดให้เขายืนไหมเนี่ย น้อยหนึ่งน้องย่าเขาอยากได้ที่มันหมุนหมุนหน้า ที่เป็นแบบ เป็นทรงหมุนหมุนน่ะ อุ้ย แล้วจมูกเขาเป็นหัวใจด้วยอ่ะ
ยา
เจ้า
หา
ฉันว่าอีกกล่องหนึ่งมันไม่พีคแล้วแหละ เพราะว่าทุกกล่องที่พีคก็มันมาอยู่ตรงนี้หมดแล้ว
มันก็ไม่แน่นะเจ้า
วาย
มันก็ไม่แน่
เซอร์ไพรส์หรอ ไม่นึงบอกว่า ต้องอะไรนะ โอ้ยมันไหลเร็วมากเลยเนอะ โอ้ย อีเพื่อนกูนี่ก็ไม่อ่านเลย
เอ๊ะ อืมแบบ ไม่โปรแฟตอะไม่โปรแฟต อ่ะ
ต้องมีที่หมุนแท่นหมุนโชว์เออเดี๋ยวต้องไปหาให้นางว่ะ
เดี๋ยวนะแล้วเราหมุนแล้วเราได้อะไรนะ
เราก็ได้โชว์โชว์ของไงว่ามันเป็นยังไงไง เอ้ยน้อยหนึ่งน้อยหนึ่งอย่าเพิ่งไป นี่นี่นี่
มีกล่องนึง
น้อยหนึ่ง น้อย น้อยหนึ่งอย่าเพิ่งไป น้อยหนึ่งอย่าเพิ่งไป
อย่าไป
อย่าไป อย่าไป ไม่เนี่ยเจ้าหมีเจ้าดูนะเจ้าดูในเฟรมเจ้านะ
อย่าไป
เฮ้ย เฮ้ยหนึ่งบอกว่ากลัวแล้ว พี่กิตอยู่ไม่ต้องอิดจ้าอยู่ก็ unbox แล้วจ้าอยู่ให้สามสาวไปแกะเออ
อ่าไม่ต้องมานั่งแกะลังเองอะไรเอง
เออดูดิ
มีคนแกะให้
คนนี้เขาเป็น อุ้ยมีคนให้ universe อีกแล้วใครน้อยหนึ่งให้ universe เจ้าอีกแล้ว เออให้เขาเถอะเขาอุตส่าห์ F คนนี้มาให้เขาหน่อย
อุ้ยนี่ค่ะได้อุ้ยเราได้ถาดนาราอีกแล้วอะถาดนาราคือแบบ
จริงๆเราก็ไม่เคยมีนะฐานนาราน่ะ
เออเดี๋ยวแบ่งให้
เจ้าชุด พี เอส สวยมากเลยนะ ชุด พี เอส สวยมากเลยอ่ะเมื่อไหร่ จะใส่ใกล้ใส่ย
อ๋อัเจ้าอันนี้เป็น product เป็น
ง อ๋อ
product ของคุณจี๊บละต้องให้ airtime ทาง เจ พี Toy Gallery นิดนึงอะ
เห็นไหมบอกแล้วว่าลังนี้มันจะไม่ใช่ มันจะต้องไม่ใช่
อ่ะ เจ พี Toy Gallery มาดูเร็ว
พี่กิตไปบอกอีจี๊บด้วยว่าเนี่ยให้ airtime สุดๆ
อ่ะอันนี้เป็นน้องควาย
ชื่ออะไรอ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่ควาย X น้องทอยเหรอหรืออะไร
ใช่
ควาย X น้องทอย
ร้อยหนึ่งเอาอันนี้ไหมนี่อันนี้ เห็นโอ้ก็แกะ โอ้ย ฉันต้องมาเจอกับพอแล้ว พอต้องมาแล้ว
อ่านว่าอะไรอ่ะ
นี่ Convert
ไม่ใช่
คอลัส คอลัส
Horse Family and Friend
ใหญ่ไหมแก
Mark and Swen
ไม่มีที่ตั้งแล้วอ่ะ เห็นแล้วแบบ เห็นแล้วนึกถึงพี่นุ่นเลยอ่ะ แฟนของน้อยหนึ่ง เขาชอบมาก
อ๋อ เราเข้าใจแล้ว นี่ไง คือมันเป็นน้องควาย ที่มีนกเอี้ยง สามตัว
feel เจ้าขุนทองเหมือนกันนะ
แล้วก็เขามีไอ้ข้างหลังตรงนี้เป็นน้องทอยไง
เขา collab กันก็คือตัวเขาเป็นน้องทอย แต่หัวเขาเป็นควาย
เออ ไหนมีแบบสายอาร์ตทอยอยู่ในนี้บ้างปะ
ก็น้อยหนึ่งกับพี่กิตไง
สองขอนอกเหนือจากสองคนนี้ได้ไหม ชาวเน็ตท่านอื่นมีไหม
โอ้โห เสียงนี่ไข่จริงเหรอ อันนี้เขาก็เป็นการเอ็กกันในเครือ
ห้องแม่เหมือนพิพิธภัณฑ์แล้ว ซี เอฟ เนี่ยเนี่ยหนูค่ะอ่านี่มีสาย ไม่เราก็จะบอกว่าจริงๆน้องทอง
นี่เราพยายามมองหน้าคุยกันอยู่ใช่ปะ
เจ้าเอาคุณคาซิงออกไปสิ
ไม่ได้เฟรมมันสวยมาก มันสวยอ่ะ
เออไม่
น่าจะชักภาพนี้ไว้ก่อน
เราอะจะบอกว่า จริงๆอะ น้องทอยก็ น่าเก็บ
ไฮนะอีสาไฮไฮนะ
เออ เพราะว่า พ่อมันอะให้มันเอ็กกับทุกอย่างเลยเจ้า
เจ้าเจ้าเจ้ายิ้มยิ้มยิ้มในไลฟ์ก่อนยิ้มเออโอเค
นึกออกไหม
เออ
นางได้เอ็กกับคนแรงๆหมดเออพ่อมันแรง
พ่อมันแรง
พ่อมันแรงนางก็แบบว่าได้เอ็กกับคนแรงๆหมดเลยเพราะฉะนั้นก็แบบ
เอ อ เออ มึงไม่ต้องมองพยายามสบตากูบันเลย
<laughs>
ใส่ข้อมือที่ไหน
ป้ายยาน้อง
อยู่นี่เขาอยู่นี่
อะไร
ฉันอยู่ตรงนี้
น้องเขาก็อ๋อเออ แต่ซื้อเท่าแม่ไม่ก็เผื่อว่าจะแบบ เปิดใจไงเปิดใจ เพราะว่า
เฮ้ยแต่น้องทอยราคาขึ้นแรงนะ
น้อง ใช่ เพราะฉะนั้นก็แบบ
ไม่ต้องมองมามันไม่เห็น
ฮาบิโกะถือถือดาวสวยไหมคือสวยคือส่วนตัวก็คือฮาบิโกะอะสวยทุกอย่างทำอะไรมาก็คือสวยหมดอะ
เออฮาบิโกะเขาแบบด้วยสีด้วยแบบอะไรอย่างงี้เขาแบบเขาสวยอยู่แล้วเนาะ
เออ
เอออ๋อน้อยหนึ่งบอกว่า ไม่ ฉันได้บอกเขาไปว่า เจ้าชอบไอ้ตัวนะน้อยหนึ่งมันชื่ออะไรนะ e how to work ที่มันน่าตลกอ่ะ ที่เคยฝากซื้อที่ร้านอาตงจำได้ไหม